ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง คราวนี้เกี่ยวกับคลาสเสมือน ซี เอส เอส Pseudo Classes และองค์ประกอบเสมือน Pseudo Element คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับ Pseudo Classes เช่น Hover และ Valid รวมถึง Pseudo Element เช่น Before และ Selection การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น โปรดใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ตอนนี้เรามาดูที่ Pseudo Classes กันเถอะ ซี เอส เอส Pseudo Classes เป็นฟังก์ชันที่ใช้สไตล์กับองค์ประกอบโดยอิงตามเงื่อนไขเฉพาะ เช่นสถานะขององค์ประกอบหรือการเรียงลำดับ มันช่วยให้คุณเพิ่มสไตล์พิเศษตามสถานะหรือสถานะขององค์ประกอบ ทำให้มีประโยชน์ในการนำเสนอสถานการณ์ที่ไม่สามารถระบุด้วยคลาสหรือ ไอ ดี ปกติได้ Pseudo Classes ช่วยให้การใช้งาน ยู ไอ และการกำหนดสไตล์แบบไดนามิกง่ายขึ้นโดยอิงตามเงื่อนไขเฉพาะ ทำให้สามารถออกแบบให้ตอบสนองต่อการโต้ตอบของผู้ใช้หรือโครงสร้างของเนื้อหาได้ ไวยากรณ์พื้นฐานของ Pseudo Classes มีดังนี้ Selector คือองค์ประกอบเป้าหมาย ส่วน Pseudo Class แทน Pseudo Class ที่บ่งบอกถึงสถานะหรือเงื่อนไขเฉพาะ โคลอน ใช้สำหรับเลือก Pseudo Classes ต่อไป เรามาดู Pseudo Classes ที่ใช้งานบ่อยกัน Hover ใช้สไตล์เมื่อเคอร์เซอร์เมาส์ชี้ไปที่องค์ประกอบ ในตัวอย่างนี้เมื่อเคอร์เซอร์เมาส์ชี้ไปที่ลิงก์สีของตัวอักษรจะเปลี่ยนเป็นสีแดง โฟกัส ใช้สไตล์เมื่อองค์ประกอบได้รับการโฟกัส มันถูกใช้หลักๆสำหรับองค์ประกอบแบบฟอร์มและลิงก์ ในตัวอย่างนี้ขอบสีน้ำเงินจะปรากฏเมื่อองค์ประกอบ Input ถูกโฟกัส Active ใช้สไตล์กับองค์ประกอบเมื่อมันกำลังอยู่ในสถานะ Active ขณะกำลังถูกคลิก ในตัวอย่างนี้ขณะที่ปุ่มถูกคลิกสีพื้นหลังจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว Empty Pseudo Class ใช้เพื่อกำหนดสไตล์ให้กับองค์ประกอบที่ไม่มีลูก องค์ประกอบเป้าหมายจะต้องไม่มี text node เว้นวรรค หรือคอมเมนต์ ในตัวอย่างนี้ถ้าองค์ประกอบที่มีคลาส box ไม่มีอะไรภายในจะใช้พื้นหลังสีเทาและเส้นขอบสีดำที่เป็นเส้นประกับองค์ประกอบนั้น ถ้ามีเว้นวรรคอยู่สไตล์จะไม่ถูกใช้งาน Valid เป็นรูปแบบที่ใช้กับองค์ประกอบฟอร์มที่มีค่าข้อมูลที่ถูกต้อง รูปแบบ valid จะถูกใช้เมื่อเป็นไปตามเงื่อนไขที่ระบุด้วย attribute เอช ที เอ็ม แอล เช่น pattern หรือ type เช่น email Invalid เป็นรูปแบบที่ใช้กับองค์ประกอบฟอร์มที่มีค่าข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง รูปแบบ invalid จะถูกใช้เมื่อองค์ประกอบฟอร์มไม่เป็นไปตามกฎการตรวจสอบของ เอช ที เอ็ม แอล เช่น type เท่ากับ email ในตัวอย่างนี้จะมีเส้นขอบสีเขียวปรากฏขึ้นหากข้อความที่ป้อนมีความยาว ห้า ตัวอักษรหรือมากกว่านั้นตามที่ระบุไว้ใน attribute pattern หากข้อความที่ป้อนมีความยาวน้อยกว่า ห้า ตัวอักษรจะปรากฏเส้นขอบสีแดง In-range เป็นสไตล์ที่ถูกนำไปใช้เมื่อองค์ประกอบ Input ตัวเลขมีค่าอยู่ภายในช่วงที่กำหนด สไตล์ in-range จะถูกนำไปใช้เมื่อเงื่อนไขที่ระบุโดย attribute min และ max ใน เอช ที เอ็ม แอล ถูกต้อง Out of range เป็นสไตล์ที่ถูกนำไปใช้เมื่อองค์ประกอบ Input ตัวเลขมีค่าอยู่นอกช่วงที่กำหนด สไตล์ out of range จะถูกนำไปใช้เมื่อค่าที่ป้อนเกินช่วงที่ระบุโดย attribute min หรือ max ในตัวอย่างนี้ เมื่อมีการป้อนค่าภายในช่วงที่ระบุโดย attribute min เท่ากับ สิบแปด และ max เท่ากับ เก้าสิบเก้า ระหว่าง สิบแปดถึงเก้าสิบเก้า รวมทั้งสองค่า จะมีการแสดงเส้นขอบสีน้ำเงิน เมื่อป้อนค่าที่อยู่นอกช่วงจะมีการแสดงเส้นขอบสีส้ม Nth-child ใช้สไตล์ตามตำแหน่งขององค์ประกอบลูกภายในพ่อแม่ของมัน คุณสามารถกำหนดตัวเลขหรือนิพจน์สำหรับ n ในตัวอย่างนี้ข้อความของรายการที่สองจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน โดยการกำหนด even หรือ odd คุณสามารถใช้สไตล์กับองค์ประกอบที่เป็นคี่หรือคู่ได้ ในตัวอย่างนี้สีพื้นหลังที่ต่างกันจะถูกใช้กับแถวที่เป็นเลขคู่และเลขคี่ ตัวอย่างเช่นสิ่งนี้สามารถใช้สำหรับการออกแบบตารางที่มีลายเส้น First Child ใช้สไตล์กับองค์ประกอบลูกตัวแรกของแม่ ในตัวอย่างนี้ ข้อความขององค์ประกอบ small ตัวแรกถูกจัดรูปแบบให้เป็นตัวหนาพร้อมเฉดสีฟ้า Last Child ใช้สไตล์กับองค์ประกอบลูกตัวสุดท้ายของแม่ ในตัวอย่างนี้ ข้อความขององค์ประกอบ small ตัวสุดท้ายถูกจัดรูปแบบให้เป็นตัวหนาพร้อมเฉดสีเขียว Has เป็นคลาสเสมือนใน ซี เอส เอส ที่ทำหน้าที่เป็นตัวเลือกแม่ โดยใช้คลาสเสมือนนี้ คุณสามารถเลือกองค์ประกอบแม่ตามการมีอยู่ขององค์ประกอบลูก ในตัวอย่างนี้ border จะถูกนำไปใช้กับ p element ที่มี span element ที่มีคลาส child Not ใช้สไตล์กับองค์ประกอบที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขเฉพาะ ในตัวอย่างนี้ ข้อความขององค์ประกอบ Q ที่ไม่มีคลาส โค้ดสอง ถูกจัดรูปแบบให้เป็นตัวหนาพร้อมเฉดสีฟ้า Where เป็นคลาสเสมือนพิเศษใน ซี เอส เอส ที่กำหนดความเฉพาะเจาะจงเป็นศูนย์ สิ่งนี้มีประโยชน์เมื่อคุณต้องการจัดการตัวเลือกหลายตัวพร้อมกันและใช้สไตล์โดยไม่ส่งผลต่อความเฉพาะเจาะจงขององค์ประกอบที่เลือก Is เป็นคลาสเสมือนที่จัดกลุ่มตัวเลือกหลายตัวและเลือกองค์ประกอบที่ตรงกับเงื่อนไขใดๆ Is คลาสเสมือนมีความเฉพาะเจาะจงเท่ากับตัวเลือกปกติ แต่มันจะใช้สไตล์ตามความเฉพาะเจาะจงที่สูงที่สุดในตัวเลือกภายในของมัน ในตัวอย่างนี้ where และ is ถูกใช้เพื่อใช้สไตล์กับองค์ประกอบ p และ span ภายในคลาส detail สไตล์ text decoration ที่ตั้งค่าโดย where ถูกแทนที่โดย ซี เอส เอส ที่ตามมา อย่างไรก็ตาม สไตล์ที่ตั้งค่าโดย is มีความเฉพาะเจาะจงที่สูงกว่าและไม่ถูกแทนที่โดย ซี เอส เอส ที่ตามมา Checked ใช้สไตล์เมื่อมีการเลือกช่องทำเครื่องหมายหรือปุ่มวิทยุ ในตัวอย่างนี้ มีการแสดงกรอบสีแดงบนองค์ประกอบ Input ที่ถูกเลือก Disable ใช้สไตล์กับองค์ประกอบฟอร์มที่ถูกปิดใช้งาน ในตัวอย่างนี้ พื้นหลังสีเทาและเคอร์เซอร์ ไม่อนุญาตถูกใช้กับปุ่มที่ถูกปิดใช้งาน Visited ใช้เพื่อจัดสไตล์ให้กับลิงก์ที่ถูกเยี่ยมชม ในตัวอย่างนี้ หลังจากคลิกและไปที่ลิงก์ สีข้อความขององค์ประกอบ A เปลี่ยนเป็นสีม่วง Visited มีข้อจำกัดในการใช้สไตล์บางประการด้วยเหตุผลด้านการปกป้องความเป็นส่วนตัว สิ่งนี้จะป้องกันไม่ให้เว็บไซต์ภายนอกสรุปประวัติการเยี่ยมชมของผู้ใช้ คุณสมบัติที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วย Visited จำกัดอยู่ที่ดังนี้ ในทางกลับกันคุณสมบัติอื่น ๆ นอกเหนือจากนี้ เช่น Display Visibility Position เป็นต้น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงด้วย Visited การนี้ป้องกันไม่ให้ข้อมูลความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้รั่วไหลผ่านประวัติการเข้าชั่วโมง First of Type เลือกองค์ประกอบแรกของประเภทนั้นๆ ที่มีชื่อแท็กเดียวกัน ภายในองค์ประกอบแม่ของมัน ในตัวอย่างนี้ข้อความขององค์ประกอบวาและโค้ดแรกในคลาส First Example ถูกสไตล์เป็นตัวหนาสีน้ำเงิน Last of Type เลือกองค์ประกอบสุดท้ายของประเภทนั้นๆ ภายในองค์ประกอบแม่ของมัน ในตัวอย่างนี้ข้อความขององค์ประกอบวาและโค้ดสุดท้ายในคลาส Last Example ถูกสไตล์เป็นตัวหนาสีเขียว N of Type ใช้สไตล์กับการเกิดครั้งที่ n ขององค์ประกอบที่มีประเภทเดียวกัน ในตัวอย่างนี้ข้อความขององค์ประกอบวาและโค้ดที่สองในคลาส N example ถูกสไตล์เป็นตัวหนาสีส้ม ต่อไป มาดูที่ Pseudo Element กัน Pseudo Element ใน ซี เอส เอส ใช้เมื่อคุณต้องการนำสไตล์ไปใช้กับส่วนเฉพาะขององค์ประกอบที่เลือก ต่างจาก Pseudo Classes Pseudo Element มุ่งเน้นไปที่ส่วนเฉพาะขององค์ประกอบ ไม่ใช่องค์ประกอบทั้งหมด เช่นสามารถใช้เพื่อเพิ่มเนื้อหาก่อนหรือหลังองค์ประกอบ หรือใช้สไตล์กับตัวอักษรหรือบรรทัดเฉพาะ Pseudo Element มักเขียนด้วย double colon เครื่องหมายทวิภาคคู่ หลังตัวเลือก นี้เพื่อแยกแยะจาก Pseudo Classes Selector คือองค์ประกอบเป้าหมาย ส่วน Pseudo Element หมายถึง Pseudo Element ที่อ้างอิงถึงส่วนหรือแง่มุมเฉพาะขององค์ประกอบ คุณสามารถระบุ Pseudo Element โดยใช้ Double Colon ตอนนี้มาลองดู Pseudo Element ที่ใช้กันโดยทั่วไป Double colon before แทรกเนื้อหาเสมือนก่อนเนื้อหาขององค์ประกอบ และนำสไตล์ไปใช้กับส่วนนั้น มีประโยชน์ในการแทรกไอคอนหรือป้ายต่างๆ ตัวอย่างเช่น ในตัวอย่างนี้ข้อความ Note ถูกแทรกก่อนองค์ประกอบ span ที่มีคลาส Note เนื้อหาที่ระบุที่นี่ไม่มีใน เอช ที เอ็ม แอล จริงๆ แต่มันถูกเพิ่มเข้ามาเสมือนผ่าน CSS หมายถึงว่าคุณไม่สามารถแก้ไขเนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาเสมือนโดยตรงด้วย JavaScript เป็นต้น Double colon after แทรกเนื้อหาเสมือนหลังเนื้อหาขององค์ประกอบ โดยทั่วไปแล้วจะใช้เพื่อเพิ่มเนื้อหาเสริมหรือเนื้อหาประดับตกแต่งหลังจากองค์ประกอบ ในตัวอย่างนี้ไอคอนรูปดาวสีทองจะถูกเพิ่มหลังจากองค์ประกอบ span ที่มีคลาส five star Placeholder เป็น pseudo element ที่ใช้สำหรับตกแต่งข้อความแทนที่ภายในฟอร์ม โดยปกติข้อความแทนที่จะถูกแสดงในสีเทาอ่อน แต่ด้วย pseudo element Placeholder คุณสามารถเปลี่ยนสไตล์ให้ตรงกับการออกแบบของคุณ ในตัวอย่างนี้สีข้อความแทนขององค์ประกอบ Input ถูกตั้งค่าให้เป็นสีฟ้าที่ความโปร่งแสง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดฟอนต์ สิบสี่ พี เอ็กซ์ และเอียง Double colon first letter ใช้สำหรับตกแต่งตัวอักษรตัวแรกขององค์ประกอบระดับบล็อก ใช้สำหรับการตกแต่งทางสไตล์แบบที่เห็นในนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์ ที่ตัวอักษรตัวแรกถูกเน้นย้ำ โปรดทราบว่า pseudo element นี้มีผลเฉพาะบนองค์ประกอบระดับบล็อกและไม่สามารถใช้โดยตรงกับองค์ประกอบ inline อย่าง span ในตัวอย่างนี้ตัวอักษรตัวแรกของย่อหน้าจะมีขนาดเป็นสองเท่า หนาและสีฟ้า Double colon first line ใช้สำหรับตกแต่งบรรทัดแรกขององค์ประกอบบล็อก มักจะใช้กับย่อหน้าข้อความเพื่อให้คุณสามารถตั้งค่าสไตล์ที่ต่างกันสำหรับบรรทัดแรก ในตัวอย่างนี้บรรทัดแรกของย่อหน้าจะหนาและเป็นสีเขียว Double colon selection ใช้สำหรับตกแต่งส่วนของข้อความที่ถูกเลือก ไฮไลท์ โดยผู้ใช้ ด้วยสิ่งนี้ คุณสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังและสีข้อความเมื่อข้อความถูกเลือก ในตัวอย่างนี้เมื่อข้อความขององค์ประกอบ span ถูกเลือกพื้นหลังจะกลายเป็นสีเหลืองและตัวหนังสือจะกลายเป็นสีดำ คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม U R L ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ผมจะขอบคุณมากหากคุณสมัครสมาชิกช่องเพื่อสนับสนุน